กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีและกราบสวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องกับบ่าวต่าย บรรยากาศยามแลง ตอนนี้ก็เข้ามาทางหนองกันพี่น้องเอ้ย เข้ามากับเฒ่าแม่แหละพี่น้อง เฒ่าแม่ก็มานำพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาเฮือนไผพี่น้อง ไผจื่อ ไผจื่อว่าเฮือนไผนี่พี่น้อง เบิ่งนำกัน นี่ ไปเฒ่าแม่ มาเฮือนไผไปเบิ่งนำกันทุกคน นี่ พี่น้อง โอ้ย ลมก็แฮงแฮงพี่น้องเอ้ย มาเฮือนไผพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน ป๊าดโธ่ บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย ลมพัดเย็นเย็น
ตอนโทรมาก็พอดีแล้วเลย
โอ้ย ไปไปไป มื้อนี้เขามาหลิ้นนำพี่คอนสวรรค์พี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไสมื้อนี้ บ่ได้ไปหาอยู่หากิน มันหนาวแฮง ออกจากเฮือนก็บ่อยากได้ อุ้ย บรรยากาศลมพัดเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย
ไผสะ
เห็น เออ แม่นแหละ
เรานะ
เจ๊เพิ่นอยู่ในห้านนี่
เออ เราอยู่ในห้านนะ
โอ้ พี่น้องเอ้ย
มามามา
นี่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 พี่น้อง มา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 
เพลนเท่าไดนี่ฮะ มาขึ้นมา
มื้อนี้มากินก้อยปลาเด้พี่น้อง นี่
จักก้อยปลาจักลาบ
ลาบ ลาบเนาะ นี่ ผักกับแกล้ม แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย มามามา จวดๆ บรรยากาศหนองกันเด้พี่น้อง
เนี่ยบนลมก็เดียวกระดอด มาเข้ามาเข้ามา
เข้าไปทำไม
ข้าวกันอุ่นข้าวเย็นไหน สองเหลือง
บรรยากาศก็ดีดีดีพี่น้องเอ้ย เบิ่งสิพาไปเบิ่ง อากาศก็หนาวหนาว นี่ โอ้ บรรยากาศทุ่งกว้างนี่พี่น้องเอ้ย กินข้าวนำเพิ่นมื้อนี้ โอ้ ตัวนี้ก็สิเป็นเฮือนเสด็จเนาะ นี่ ทางนี้พี่น้องเอ้ย เป็นเฮือนเสด็จ หรือว่าภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าเฮือนขาว หรือว่าเฮือนดำเนาะ บ้านเฮาเอิ้นเฮือนขาวเฮือนดำพี่น้องเอ้ย บรรยากาศลมพัดโวกโวกโวยโวยพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องมา กินข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ้ย
ข้าวเพล
ข้าวแลง ข้าวเพล
ตามที่นั่งครับ มันอยู่นี่ก็แล้ว ว่านิดเดียว
กินแล้วนะ
มา มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาพี่น้อง
จวดๆ สบายดีพี่น้อง แล้วก็สวัสดีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ
รอบใหม่บ่
มามามา
พี่น้องเนาะ โทรมาก็พอดีแล้วลง
จวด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 
บ่ได้กินผู้เดียวบ่ว่า แล้วง้ออยู่
กินข้าวร่วมหมู่พี่น้องเลย วันนี้ก็ไม่ได้หลายคน
กินผู้เดียวก็บ่แซ่บคุณก็ความเหนียวของเขา เทื่อที่สามเลยมาทุกเขาอุ่นอยู่
เออจะพอแรกอย่างนี้
ตะกี้ว่าสิมาแต่
บ่
ถึงเลยไปใส่ไปซื้อน้ำมันเบรกหล่นเลยก็ให้เขาจะเช็คลมให้
อืม เบรกรถยัง
แมน มันเบรกมันบก
ไปในวันที่16วันทานนะจะไป
โอ้
น้องจะว่าคืออยาก
จานมึงด่วนพี่น้อง
ต้องครับ
ในใจไม่อยากกินลาบปลาผม กุ้ยนะ แซ่บไปพี่น้อง
ดูว่าจับเอาห่อเนาะ
ผักกระเดาอีกมากนะ
ห่อแจ่ว ห่อจำแจ่ว
พอได้เพิ่นออกมาว่าสิเพื่อนเพิ่นเฮ็ดฟันกับผู้กิน
มันลง
บ่ไม่ได้เฮ็ด ลบก่อน
บ้าใครอยู่เนี่ยใครอยู่กับต้นหน้าเขาห่าง ผู้ชายในหน้าห่าง ผู้แห้งแบบ
ลมทำกัน
น้องเด้
อยู่ในไหหน้าต้มบ่แห้ง อยู่ห่างๆด้วยอันเพื่อนเพื่อนเขา แก้มกับผักกระเดาพี่น้องเอ้ย
แซ่บผักพี่น้องเอ้ย
กระเดา สิพาเขาไป
สุดยอด
ทำบุญกวด พาเขาไปทำบุญกวดลูกค้านะ
ผมมาถามชวนคำเถื่อแล้ว
ไป
เพิ่นอยากพาไปนะ
นะ
ก็เลยว่าเออไปไป
นักบ่เฮากินอยู่บ่จาง
พอดีข่อยว่า
พอดี
ตัวเองนะอยู่นี่
ก็แค่หมู ข่อยปูอันน่ะข่อยว่าพอดี บางคนก็จ้างพอดีอะเนาะ
มันก็ขึ้นกับผมหมักเนาะ
หรือว่าจะโชคดีเลยเฮาเฮ็ดเดียวกินมัน
<laughs> ว่าตะกี้เขาจะเอามาเห็ดเองเนี่ย
เนาะ
บัด
เพื่อเฮาสิได้ลงมือเฮ็ดกินห่าง
เอา
อัน
เอาน้ำเสียค่าบุญค่าสิน
น้อย น้อยนักที่สุดจะได้เฮ็ดกินเองน่ะ
นะ เป็นเหตุบุญก็เขา
เนาะ
บ่มีผู้เอาไปเขาฮะ มาใส่เอาไป
อืม
หมูหันหมูนี่แต่เจ้าว่าวก็ได้
อืม
ไปเสียขาเขา <laughs> ไปเสียเอาไป เอาข่าวไปเสียให้เจ้าเนี่ย
เอาเห็ด รถเอาเห็ดนั่นอันนี้
ไปบุญ
เห็ดบุญกองเขาเก็บผู้ละ20 โล
อืม
บ่ตายเอาไป โอ้ไปบ่ได้แล้วก่อนว่าผมมีรถบ่มีรถจักรเนี่ยว่าให้เด็กน้อยเอาไป ผักกระเดาก็บ่ได้ขมเท่าใดแต่ขม
บ่คมเนาะ
พอดีจ้ะ
แล้วอันขมจน
คนกระปูเนาะ
คือกันเนาะ
ผักเนาะ กับผักกระเดา
ผมนี่ได้อยู่นะมีแต่ไปอยู่เลย
ข้ากระผักสองมื้อแต่มื้อข้ากระผักมื้อนี่ มื้อผัก เหมือนกันผัก มันผ่านไป
อืม
พาสปอร์ตรถจะมันสิบ่มีบันจำเลยแล้ว ว่าเอาหนึ่งหน่อยต้องต่อพาสปอร์ตรถอยู่
อืม
เรียบนึง
ปลานี่มันเลยแซ่บที่มันมัน
ปลานิล เอาซอยตอนบักใหญ่บักใหญ่เนี่ยมันหักมุนเขาลนไปเขาลน
อืม
เออมันก็เปื่อยแล้วเราเอาลูก
มาหักมุน เอาซอยตอนสันนิ้วมือนิ้วมือนี่
เออ นี่นั่งได้จ้ะ
อืม
ไปซ้อมพ่ออยู่ภาพที่ห้าง
อืม
เอออื่นนะกระจพร
อืม
ผู้ใดไปน้ำเพิ่น
โรงเรียน
ไปประกวด
โรงเรียน
ทางเบิ่งมืออื่นนะครับหากครับมันว่าง ทางเดินไป
ไป ไปฮะเปิดไปงาน
ไม่เพื่อนแล้วไป
เหนียวเนี่ย เนี่ย เหนียวแห้งเลยตายติดมือ
เหนียวก็กินให้ในตายเอ้ยที่ได้
<laughs> จะได้
เจ๊ก็กินแล้วแหละเห็นจังได้กันเนาะพี่น้อง
อืม
เหนียวกับข้าวข้าวเหนียว
เหนียวกับเถาเหนียวกับเขาเถากับเมียดิ
อืม
อืม เดือนที่สามอ่ะ
อืม
หนึ่งว่าเขาไปอยู่ลูกเขาก็ไปกินหา
อืม
โอ้ยแต่มันจะกินนะกินข้าวเปียกเทื่อนึงก็ได้แล้ว
เอาเงินให้ก็ไปซื้อกินของเรียน
คือกันอยู่เรือนเอาคือกัน เอามาเถอะต้องด้วยต้องด้วย
เย็นก็เย็นแล้วแบบนี้ไม่เท่าคอยบริมาคอยอุ่นคอยว่าย่านที่เจ้าออกไปกินคอยก็มาอีก
อืม
คอยว่าย่าน
อืม
แซ่บค่ะพี่น้องเอ้ยผักกระเดา
นะเสียงแบบ
ครับ
โอ้ต้องไม่กระดอก
เดี๋ยว เขาเก็บไว้ในตู้เย็นเขาอยู่ที่พันเขาให้เป็นทงยางหนึ่ง
อ๋อ
ในตลาดเขาอยากมือ
ตำหมกกล้วยทานี่ได้เนาะ งามอันนี้ผักกระเดาค่ะ
เอาหมักที่ได้ผักกระเดา
จากมือเนาะตำกล้วยเนาะ
อืม
จะจวด
มันตากเมี่ยนแล้วก็ตำหมกกล้วยทานี่เอากูลงมาเลย
มันอยากปล่อยปลา
จำมันคือเขาจำนะ
อยากปล่อยปลา
เป็นแก้ว ไม่ได้กินแม่กินกับเจ้าเพื่อน
หมอ บ่หลายเฮาก็บ่อยากปล่อยเฮ็ดเองนะมัน
เออนะ
เอาไปวิจะซื้อเอาของสำเร็จโลด
เจ้าคนอยู่ผู้เดียว มันมีผู้เฮ็ดไปเลยบอก
มาเลยก็เมื่อยเลยเด้
ไป สมมุติว่าออกไปเฮือนเต็งก็กินอยู่พุ่นแล้วไป
หมดท้ายเขากิน บ่ค่อยอยู่เรือน
ก็กลับมาเนาะ มากินเลยเด้อยากกินเลย
ข้าวมันเหลืออุ่น
อืม
เดี๋ยวพอมันตรงนี้
อย่าสงใจเด้อพี่น้องเป็นหยังคือเห็นในนิ้วมือมันติด
นั่นเด้ ข้าวมันเหนียวพี่น้องเพราะว่าสามเทื่ออุ่นแล้วนี่
อืม
มีผู้กิน บ่ตามากินให้บัดนี้
อืม
คือสิหมดบัดนี้ ยังเทื่อหนึ่งบ่หมดลงผู้และไก่แม่อีผู้ผู้และกิน
อืม
กินบ่หมดมาถ้วยหนึ่งก็ ลังเทื่อหนึ่งเลยครับมีทางไปแหละ
อืม
แม่เนี่ย คนผู้เดียว
ลูกมันแบบกินได้ก็กินได้นางโบ
คอยผัดนักนะมาเพิ่น มันผัดกินแต่อะไร
อืม
มันจะเห็นเยอะมันผัดกินอะไร
เพิ่น เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเพิ่นอยากกินข้าว
เป็นเฮ็ดยาก
เฮาแล้วมาอยู่เฮือนกับเสือเดียวกัน
อันนี้ก็มันเมื่อเทื่อนึง
ข้าวเพลเฮาเนี่ยนะ
เออ
เราจากกินข้าวเพลตา
อืม
ลงตลาดลงไปย่างเลาะจะซื้อแต่เห็นผักกะเหลาแล้วคือเราก็จะเห็นอย่างเนาะกินเนาะ เดี๋ยวหาปลาตองมาสิลาบปลามันก็บ่ได้ลาบมันก็มีเห็นแต่บัดนี้ว่าเห็นลาบสดแบบ
บ่มีติ ปลาตองก็อึดได้เฮ้ยฝนอันลมไปที่แห้งแล้ง
คนลงไปหาไป
ตกพักก็ดีแท้
ต้มผักสลัด
อันนี้แท้ตกพัก
ว่าไงว่ามันหนาวไผก็ลงหาปูหาปลากับมันหนาวบ่อยาก
ผักเลยเฮ้ย มันแคมมันฟ้าปะ
ง่อยอยากลง
แต่น้ำเห็นไหมครับ
บ่
เข้าที่
ยับ อันนั้นพวกมันขับ น้ำร้อน
เขาที่เฮ็ดเขาที่เริ่มเขาจะบุกเบิกเรา
อะไรหน่อย
เขาจะเริ่มเสียออกอันนี้หรือเขาจะออกไปแล้วตาย
อื ม เป็นนมอ่ะ
เขาจะบอกว่า
อืม
เขาที่เห็นครัวออกไปเขา
เออ
เห็นแบบ
เดี๋ยวคือน้องรับจันทร์น่ะ
แหล่งท่องเที่ยว เฮ็ดแบบแหล่งท่องเที่ยวเขา
อืม
จุดกลางตัวที่เป็นของ เฮ็ดก่อน
อืม
อย่ามาเฮ็ดหวัง
ถ้าว่าอะไรก็เป็นครัวเป็นสะพานออกไปไต่ออกไปไปแบบ เบิ่งน้ำเบิ่งหยังเบิ่งปูงปลา
เขามีวิธีการของเขาดอก จุดมาก
ใช่คือชาวบ้านเนาะ มันไม่แน่